สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ BUNGFAII นะ วันนี้มาย้อมผม สีกัดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาย้อมเป็นของเราใช้เบอริน่าสีเขียว ย้อมเองครั้งแรกใช่ปะ เขียวเลยจ้า ตรงนี้เขียวนะคะทุกคน คือมันย้อมครั้งแรกอะได้ผลที่แย่มาก <laughs> แต่ว่าเราจะย้อมเราจะสระผมก่อนนะคะแล้ว เราจะดูว่าผมที่เราย้อมอะมันออกตรงไหนมั่งตอนเช้าๆอันนี้คือตอนคืนนะคะ ตอนนี้ประมาณ 5:42 แล้วเราเดี๋ยวต้องไปล้างน้ำออกอีก ต้องไปเอาล้างน้ำออกก่อนนะตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างด้วย แชมพูธรรมดา นี่ เอ้ยตรงนี้สีเขียวเลยอะทุกคน เราจะให้มันหมาดๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้อันนี้ สระอีกรอบหนึ่ง ทิ้งไว้5 นาที ทุกคนดูดิ โอ้โหกระบาลกลางกระบาลเลยกูชิบหายแล้ว กลางกระบาลเลยอ่ะ เชี่ยละ อุ้ย น้องผมอย่างงี้มันได้อยู่วะ สวยอะ ไปขายของด้วย โอ้ยสีไม่ออกเลย สวยอะ เอาไหม สีดำปะคะ กลางหัวสีเขียว ชูโทนชูโทน แต่ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ คือย้อมครั้งแรกอะแล้วมันย้อมไม่เป็น เดี๋ยวจะไปสระ เดี๋ยวจะไปใช้นี่นวดอีกทีนึง ทิ้งประมาณ 2-5 นาทีนะ เขินตายเลย เรา จะมาอธิบายนะคะว่าเราซื้ออะไรมั่งหนึ่งเลยเราซื้อยากัดในราคาแค่40 บาท แล้วก็ยาย้อมผมนะคะ49 บาทครีมนวดก่อนย้อมเสร็จแล้วก็นวดเนี่ยหมักไว้ประมาณ9 บาท รวมๆแล้วก็ประมาณ98 บาท ย้อมเอง แนะนำนะคะใครย้อมไม่เป็นก็ อย่าสรรหาย้อม ดูเขียวกระจ่างเลย เศร้า ทุกคนตอนนี้เราก็ล้างผมเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูว่าสีไหนมันจะชัดมาก ดูดิ โอ้สีเขียวชัดมากเลย ชิบ ดู มันชัดมากเลยอะค่ะ พรุ่งนี้เราจะมาดูนะว่าผม ที่เหลือมันจะชัดไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้าๆเราจะมาดูโดนแดดว่าสีมันจะออกมาไหม เดี๋ยววันนี้ไปนอนกัน
ทุกคน มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่าข้างหลังมันจะดำอ่ะ แต่วันนี้แสงไม่ค่อยมีเพราะว่า ฝนมันตกอ่ะ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่